การที่ครบกำหนดระยะเวลาการบังคับคดีไปแล้ว แต่ลูกหนี้เนี่ยไปทำหนังสือรับสภาพหนี้ หรือไปทำหนังสือขยายระยะเวลาให้เจ้าหนี้เนี่ยทำการบังคับคดีได้อีกนะครับ ในทางกฎหมายเนี่ยสามารถทำได้ไหม และก็ผลของมันเนี่ยจะทำให้เจ้าหนี้เนี่ยสามารถทำการบังคับคดีกับลูกหนี้ได้อีกหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับกฎหมายรอบตัวกับทนายวสวัตติ์นะครับ จากประเด็นหัวข้อกฎหมายในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ครบกำหนดระยะเวลาการบังคับคดีไปแล้ว แต่ลูกหนี้เนี่ยไปทำหนังสือรับสภาพหนี้ หรือไปทำหนังสือขยายระยะเวลาให้เจ้าหนี้เนี่ยทำการบังคับคดีได้อีกนะครับ ในทางกฎหมายเนี่ยสามารถทำได้ไหม และก็ผลของมันเนี่ยจะทำให้เจ้าหนี้เนี่ยสามารถทำการบังคับคดีกับลูกหนี้ได้อีกหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายแล้วก็สรุปให้ฟังนะครับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ ก็จะมีการบัญญัติในเรื่องของการบังคับคดีไว้นะครับ แบ่งเป็นหมวดหมู่ขั้นตอนวิธีการในการบังคับคดี รวมถึงระยะเวลาของการบังคับคดีด้วยนะครับ ซึ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยได้มีการบัญญัติไว้อยู่ที่มาตรา สองเจ็ดสี่ นะครับ บัญญัติว่าในกรณีที่ลูกหนี้เนี่ยเป็นฝ่ายแพ้คดีนะครับ เจ้าหนี้เขาเองเนี่ยมีสิทธิ์ในการบังคับคดีได้ โดยทำการบังคับคดีกับลูกหนี้ภายในระยะเวลา สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาหรือมีคำสั่งนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งถ้าลูกหนี้เนี่ยมีการไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความไว้นะครับ สิทธิ์ในการบังคับคดีของเจ้าหนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อลูกหนี้เนี่ยผิดนัดชำระหนี้ตามสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับ ซึ่งจะมีระยะเวลาที่เริ่มต้นของการบังคับคดีเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ ย้อนกลับมาในคำถามนะครับ หากในกรณีที่ ครบกำหนดระยะเวลาการบังคับคดีตามมาตรา สองเจ็ดสี่ แล้วเนี่ยลูกหนี้เนี่ยไปทำหนังสือรับสภาพหนี้หรือไปทำหนังสือยินยอมขยายระยะเวลาให้กับเจ้าหนี้ไปเนี่ยนะครับ ว่ามีสิทธิ์ในการบังคับคดีต่อ หรือจะชำระหนี้ต่อเนี่ย ผลของมันเนี่ยจะทำให้เจ้าหนี้เนี่ยสามารถที่จะทำการบังคับคดีกับลูกหนี้ได้อีกหรือเปล่านะครับ ซึ่งจากประเด็นหัวข้อกฎหมายในวันนี้นะครับ ก็จะมีคำพิพากษาฎีกาที่ ห้าสามสองสามทับสองห้าสี่สอง นะครับ ได้วินิจฉัยว่ากำหนดเวลาบังคับคดีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองเจ็ดหนึ่ง นะครับ ในขณะนั้นปัจจุบัน สองเจ็ดสี่ นะครับ เป็นเรื่องระยะเวลาที่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจะบังคับแก่ลูกหนี้ตามคำพิพากษา ไม่ใช่ การใช้สิทธิ์เรียกร้องตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กำหนดเวลาดังกล่าวจึงไม่ใช่อายุความ เมื่อโจทก์มิได้บังคับคดีแก่จำเลยตามคำพิพากษา จนล่วงเลยกำหนดเวลาบังคับคดีดังกล่าว โจทก์จึงหมดสิทธิ์บังคับคดีแก่จำเลย กรณีไม่อาจนำเรื่องการสละประโยชน์แห่งอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสองสี่ มาใช้บังคับได้ การที่จำเลยทำหนังสือขอผ่อนชำระหนี้ของจำเลยภายหลังครบกำหนดเวลาบังคับคดี จึงไม่ใช่การสละประโยชน์แห่งอายุความนะครับ ถ้าสรุปง่ายๆจากคำพิพากษานะครับ ศาลพิพากษา วินิจฉัยออกมาว่า ระยะเวลาของการบังคับคดีเนี่ยนะครับไม่ใช่อายุความ ดังนั้นเวลาที่ โจทก์มีสิทธิ์ในการบังคับคดีเนี่ยโจทก์จะต้องทำการบังคับคดีในขณะนั้นนะครับ เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการบังคับคดีแล้วเนี่ยโจทก์ไม่สามารถที่จะทำการยึดทรัพย์หรือบังคับคดีกับลูกหนี้ได้เนี่ยก็ถือว่า สิทธิ์ในการบังคับคดีเนี่ยเป็นที่ยุติแล้วสำหรับในวันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมานี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทางท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่อง YouTube ของผมนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวดีๆของช่องผ่านทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ